เอายังเว้าได้ยัง
เอาเลยค่ะ
ตั้งเลยบ่สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศเด้อจ้าเด้อมื้อนี้อัน
มื้อนี้พหัสกับนกชาแนล
ช่องหยังครับผมช่องหยัง
<chuckles>
มาเที่ยวห
น้อเป็นช่องหยังครับ
ช่องนก Channel
า
ช่องช่องอิหยังเนาะ
มันบ่
ช่องหยังแม่
ค่ะแม่
ช่องแม่บ่
ช่า
ชื่อชื่อช่อง
ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์
ช่องแม่พิมพ์
อ๋อ
พ่ออุทิศ
เนื้อย่างมีโชค
พ่อ
จ้า
อ๋อครับผม
ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้แหน่ค่ะ
ครับผมครับ
เนาะ
ก็บ่เก่งจ้ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
บ่บ่เจงกำลังฝึกกำลัง
สวัสดีครับผม ครับผม
อ้ายพหัสคนดัง
ผมบ่ดังดอกครับ
ทำ ลูกกับพ่ออยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับผมครับ
ค่ะเอา
เว้าให้แหน่อีหล่ะอีหล่ะก็เว้าไปนำเนาะ
จ้า
ครับผม
เอาแม่พิมพ์ว่าจั่งใด
ดีใจขนาดได้เนี่ยว่าพหัสกับไอ้นกสิมาเที่ยว
ครับผม ก็จะมา
ค่ะ
หา
เยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะมาเยี่ยมบ้านแม่ครับผมมาเยี่ยม
<laughs> จ้า
จ้ะ
บ้านแม่เพิ่นครับผมเพราะว่าเพิ่นโชคดีเนาะครับเนาะถือเลขมาตลอดครับผมก็เลยมาเยี่ยมบ้านเพิ่น
เนาะ เนาะ ค่ะ
พาให้แฟนคลับเนาะครับเนาะมีโชคมีลาภครับผมเพราะว่าพ่อเพิ่นให้มาตัวเลข
สิพาไปทำบุญสิพาไปทำบุญ
ครับผมทำบุญเนาะครับเนาะ
ทำบุญนะคะ
ทำบุญต่อดวงครับผมต่อดวงต่อ
ต่อดวงต่อ
ต่อ
ดวง
โชค
ดวงต่อบุญ
ต่อโชคเข้าไปครับผมเรามีเงินก็ทำบุญครับผม
แม่นอยู่อ้ายเนาะ
เนาะครับ มีน้อยก็ทำน้อยครับผมเนาะมีหลายก็ทำหลายครับบ่มีหยังครับผมแล้วแต่ศรัทธา
จ้ะ
ตามกำลัง
แล้วแต่ศรัทธา
เราครับผม
ศรัทธาเรา
เรา
แม่นครับผมครับแม่น
นี่ล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละครับ
เอา จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคแม่นบ่ค่ะ
อืม ช่องเอ่อพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคเนาะครับเนาะ
จ้ะเนื้อย่างมีโชค
ค่ะ
ครับผมครับ
ฝากเลยเด้อจ้ะเด้
ช่องใหม่เนาะค่ะช่องน้อยน้อย
อ จ้ะช่องใหม่ ช่องน้อยๆท่านบ่ทันได้อิหยังดอกเทิง
อืม
ค่ะ
ขายของเทิงเมีย
บ่บ่บ่ได้บ่ได้คิดอิหยังมากมายเนาะ
บ่ได้คิดอิหยังว่า
ครับ
แม่นค่ะ
แต่อยากม่วนซื่อๆ
อยากม่วนซื่อซื่อนะคะ
วันอาทิตย์เพราะว่าไปเที่ยวทำบุญตลอดจ้ะก็เลยอยาก
วันอาทิตย์ก็สิไปเที่ยว
ค่ะ
มีเก็บภาพอิหยังสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนำแหน่จั่งซี้นะจ้ะ
ครับผม อ๋อ แม่เพิ่นขายเนื้อย่างเนาะครับเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะขายเนื้อ
แม่เพิ่นขายเนื้อย่าง
ขายมาสิบ
ย่าง
เนื้อย่าง
ปีแล้ว
มื้อมื้อมื้อนี้
ครับผม
ค่ะ
ไปขายอยู่อำเภอทุ่งฝน
มื้อนี้อยู่ทุ่งฝนเด้อจ้ะเด้ออุดหนุนกันเด้อจ้ะ
อยู่ทุ่งฝน มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์
วัน
วัน
อยู่ทุ่ง
ศุกร์
ศุกร์
ฝน
ครับผม
วันอันเบิ่งสิบอกให้ฟังวัน
เอาบ่จ้ะ
ครับผม
จันทร์วันจันทร์อยู่อำเภอหนองหานจ้า
แม่นๆ
หนองหาน
วันอังคารอยู่อำเภอส่องดาว
หนองหาน
ครับ
ค่ะ
วันพุธอยู่บ้านกุดจิกบ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้ะบ้านยา
กุดจิก
ค่ะ
บ้านกุดจิกเฮาเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
แล้วก็วันพฤหัสอยู่อำเภอพิบูลรักษ์
พฤหัส เดี๋ยวนะ
บ้านแดงจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์นี่อำเภอทุ่งฝนมื้อนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะฝากลูกค้านี่เด้อจ้าวัน
แล้วก็วันเสาร์
<chuckles>
เสาร์ก็อยู่
วันเสาร์อยู่
เออ
สว่างแดนดิน
สว่างแดนดิน
วันอาทิตย์หยุดบ่พ่อ
อืมค่ะ
วันอาทิตย์ก็ไปเที่ยว
วันอาทิตย์คือไปเที่ยวนี่ล่ะ
ไปพักผ่อน
ค่ะ วันอาทิตย์พักผ่อน
แล้วก็ไปทำบุญก็ไปหาภาพสวยๆมาไปทำบุญ
ค่ะ
เที่ยว
แหน่ถ่ายรูป
อุดหนุนแม่พิมพ์กับพ่อ
จ้า
อืม
โชคได้เนาะค่ะ โอ้ บ่แม่น <chuckles> แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศ
พิมพ์กระเป๋าอุทิศ
พิมพ์
เอิ้น
ครับผมเนาะ
เนื้อย่างนำโชคจ้ะเนื้อย่างมีโชค
ร้านเนื้อย่างมีโชคโอเค
แต่ชื่อเจ้าของก็ยังจำบ่ได้
เอาเนาะ <laughs> ไปอุดหนุนแหน่เด้อค่ะลง
จ้า
ครับผม
ตลาดนะคะ ตลาดแลงค่ะ
จ้า ตลาดแลงบ่ายสองก็เริ่มขายแล้วจ้ะบ่ายสองบ่ายสามจ้ะ
เนาะ ค่ะ
ก็
ก็ฝากช่องนำแหน่จ้ะ
ครับผมฝากช่องแม่ด้วยนะครับเด้อเพราะว่านี่ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
บางเทื่อนะครับแฟนคลับเนาะครับอาจจะว่าเลขพ่ออุทิศหรือว่าเลขแม่พิมพ์เนาะครับเนาะก็อาจจะเป็นแนวทาง
แม่นจ้ะ
แม่นเป็นแนวทางค่ะ
ครับผมในการเสี่ยงโชคครับผมเนาะ นี่ครับผมก็เป็นแนวทางมี
อันนี้ของพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เนาะเป็น
ครับผมครับ
เป็นเลขฝันแม่นบ่แม่
จ้ะ
เลขเลข
เลข
ภูมิเจ้าที่นี่
ฝันครับ
ภูมิเจ้าที่เรือนเฮานี่
ภูมิเจ้าที่เพิ่นดีนะครับเนาะ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาฝันมาบอก
ล่ะจ้ะ
ก็มีแปดสี่ศูนย์ครับผมแปดสี่ศูนย์แล้วก็หกเจ็ดครับผมแล้วก็รองแปดหนึ่งครับผมกับสองสองเนาะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้ครับผม
เนาะค่ะ ค่ะ
นะครับ เลขนะครับเลือกเลขพ่อเพิ่นเนาะครับผมพ่ออุทิศครับผมนี่ประมาณนี้มีสี่คู่ครับผมนี่ตอนอันนี้
ค่ะ
มากทุกความเนี่ย เอา นี่ครับ
ฟันธงให้
มากประหาร
นี่แหละครับ
<laughs> ลูกฟันธงให้แล้ววันนี้
มักอยู่
อืมแต่ว่าพออันมักเป็นพออันมักนี่ครับผมเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สี่ศูนย์ครับผมนี่เพราะว่า
ค่ะ
มันก็บ่แน่นอนนะครับเนาะนี่ครับมันออกไปแล้วครับบ่บ่แน่คือกันครับผมเนี่ย
จ้ะ บ่แน่จ้ะแล้วแต่เฮามักจ้ะ
ครับผม แล้วก็มาลงเบิ่งเลขผมลงเบิ่งนะครับเนาะเป็นได
อืมเดี๋ยวเลขประธานมา
เอาเบิ่งเลขพหัส
เบิ่งเบิ่งเลข
ลองเบิ่งครับลอง
เบิ่งแหน่
ประหัสนำแหน่ตรงกันบ่
เบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง นี่ครับผม ผมก็มีครับผมมี แปดหาครับผม
แปดห้า
แปดหานะครับเนาะ ก็เจ็ดหาครับผม ดังแล้วครับนี่
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็หกเจ็ด
ตัวเดียวกันเลยอันนี้
แล้วก็นะครับผมแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับเนาะ
เก้าเจ็ด ค่ะ
นี่อันนี้เริ่มอันแล้วนะครับสองตัวนี้
เจ็ดสิบ
เขามาขึ้นแล้วเหมือนกันครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตัวนี้สองตัวเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้แม่ซื้อไว้แล้วก็พอเนี่ยซื้อแล้วแต่ว่าจะไปนำอีก
จ้ะ
ผมซื้อไปแล้วครับเขามาโทรมาบอกบ่บ่ขึ้นเขามาโทรบอกว่าร้อย
จ้ะเขาคืน บ่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอาบ่ผมก็เลยว่าเอาก็เอาผมซื้อไปแล้วผมซื้อ
แม่น
สองร้อยตัวนี่สองตัวละสองอันนี้ก็สองร้อยตัวนี่ก็สองร้อยตัวผมซื้อ
แต่แต่ว่ามื้อนี้จะไปถามอีกว่า จ่ายเต็มบ่สิว่าจั่งซี้ล่ะเพราะว่าซื้อเจ้ามือบ่ใหญ่ปานใด
อันนี้ผมจะหาซื้อเพิ่ม มากมากนี่ก็นี่
จ้ะ
อย่างเขาว่าจ่ายเจ็ดสิบคือประหารหวาน
นะครับ
<laughs> ต้องไปถามให้แน่จ้ะมื้อนี้
โอ้ยเขาไปอุดรซื้อเต็มเลยซื้อ
แม่นอยู่
แต่ว่าจะไป
หลายมันได้ไป
ครับ
อุดรอยู่วันอาทิตย์
มันยาก
ครับผมเนาะประมาณนี้ครับผมแล้ว
นี่ล่ะจ้ะ
อืมเนาะ
ก็เอา ฝากแฟนคลับครับเลขปูเนาะครับเนาะ
เออเลขปู
เอาฝาก
นี่ครับผมเอานี่ครับผม
เลขปู
ฝากแฟนคลับ ไอ้พหัสเอามาฝากอยู่ช่องอันแม่พิมพ์พ่ออุทิศเด้อค่ะ
หนึ่งครับหนึ่งสอง
<laughs> ปูสี่ศูนย์ตอนนี้
สามนี่นะครับเนาะ ปูกำลังดังเนาะครับเนาะกำลังมา
กำลังมาแรง
ปูปูนี่อยู่บ้านบ้านสีสุขว่าที่ใส่หรอ
แรง
บ่หลุด
บ่มีหยังดอก
นี่ครับผมเนาะกะนี่ครับผมกะ
<laughs> ค่ะ
เจ็ดหกครับผมนี่ของปูเนาะครับเนาะเน้นๆครับผม เจ็ดหกเนาะครับของปูเพิ่นแล้วก็ล่องเพิ่นก็มาให้แปดหกครับผม
จ้ะ
สองหกแล้วก็เจ็ดห้า นี่ครับผมเนาะปูให้สี่คู่เพราะว่าปูถึงมันแล้วครับผมยี่สิบเอ็ดงวดแล้วเนาะยัง
จ้ะ
จ้ะ
หน่อยเนาะ
งวดนี้เขาที่งวดที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วเนี่ย
แม่ก็ติดตามตลอดเลขกู
ครับผม
ค่ะ
ติดตามตลอด
งวดที่ยี่สิบสองก็จะออกสองสองตัวเนาะ
ผมเพิ่ง ผมเพิ่งจักผม ไม่พอ
<laughs>
ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้จักแม่ผมจักโดนผมด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมจักปูโดนคนนี้นี่ลี
แม่นอยู่ดอก
เพิ่งหูจักงวดว่าหันนี่แม่แม่
จ้ะ
เอองวดแรกแม่
งวดว่าหันให้สี่หกห้าหก
อืม
ผมไป
เก้าหกหนูนำเก้าหกอย่างเดียว
อื
ผมไปตามผมผมไป
เลย
ม
สืบหาจนพอเนี่ยผมไป
จ้ะ
สืบหา
อันนี้บ่ได้สืบด้วยหูจักมันสิมีผู้บอกให้ฟัง
รู้จักเพราะว่า
แม่นบ่
เออผู้ผู้เพิ่นบ่ละแวกหั้นผู้เพิ่นเคยไปผู้เพิ่นก็จะ
บ่บ่บ่
จ้ะเพราะว่าลูกค้า
คือ
รู้จักจ้ะ
แม่
ลูกค้าเว้าให้ฟังเองเด้
มาซื้อของก็
อ๋อ
อืม
จะเว้า
เออเขาสิเว้าให้ฟังว่าเออ
ครับผมครับ
รู้จัก
ค่ะ
นี่นี่หม้องนั้น
เบิดที่ว่าเว้ามานี่แต่ว่าเพราะว่าเรามีลูกค้าหลาย
แม่น
แม่นแม่น
บ้านหม้องใด
แม่นค่ะ
ครับแม่นครับแม่นแม่น
ก็มาซื้อเนื้อย่างเพิ่นจะเว้าสู่กันฟังตลอดนี่ล่ะแม่ก็มีโชคจาก
เนาะ จ้ะ
ครับ
ตรงนี้นำหลายคือกัน
ค่ะ
จ้ะ
เอาอันเล่าความฝันให้เพิ่นฟังแหน่แม่อันกว่าที่สิได้อันเลขของแม่มานี่
เลขมาเอา
นี่อัน
น่ะค่ะ
เออเอาเออเราความฝันผมฟังด้วย
เนาะ เอาเล่าความฝันให้เพิ่น
นะครับผม
ให้ให้ประหารทายอันนกกับแม่เนี่ย
ฟังแหน่ อ่าได้ได้
ทายนะลูกพอได้อยากอยากอันนี้
ครับผมครับ
อยากอยากอยากคู่ <laughs>
กระทบไหล่คนดังนะ
<laughs> ก็บ่ดังดอกค่ะ
ลูกสาว จ้ะเพราะว่าเบิ่งกดติดตามให้แล้วเพราะว่ามักกันนะเว้า
นี่นะครับเนาะ สีนกชาแนลนะครับเนี่ย
ค่ะ
เว้าดีเว้า
ค่ะ
นะครับ
ม่วน
แต่เป็น
เนาะ
เว้าความฝันบ่จ้ะ
คนม่วนม่วน
ก็ความฝันนะครับผม
ความฝันค่ะ
ความฝัน ความฝันแม่
เอาก็ฝันว่าเจ้าที่เพิ่นมา
อ่า
แม่น
ฝันว่าอันที่แรกก็พ่อฝันก่อนเนาะบัดนี้คืนต่อมากับแม่ฝัน
ครับผม
แม่ฝันว่า จะไปเฮ็ดบุญนี่ล่ะ เพราะว่าก็เว้าว่าจะไปเฮ็ดบุญแล้วบัดนี้ก็เลยมานอนฝัน เพราะว่าถือเลขมาแล้ว ฝันว่าได้ขี่เครื่องบินไป ขี่ไปเวิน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 กับแม่เกดพาโชคนั่นล่ะผู้เป็นอาจารย์เฮามาสอนเฮานี่ล่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็บ่ลืมเพิ่นดอกว่าซาเพิ่นย่างกายซื่อเพิ่นว่าเจ้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดพ่ออุทิศ
<chuckles>
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าซ้ำนี่เด้อ
ฟัง
เออครับ
ก็ปานว่าป้าเพิ่นเปิดทางสว่างให้ว่าซั่น
เว้ากันมาเว้าถือผู้อ่อนจั่งซี้เพิ่นก็มักพอดี
บ้านนี้ไปทำบุญอันเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนะลูกต้นเงินไปกับพี่น้องตลาดนัดคลองถมเฮาก็ซอยกันทุกคนล่ะจ้ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ตลาดสว่างกับตลาดอันทงฝนนี่จ้ะแพซอย
ต้องผล
จ้ะ
กันจ้ะก็บ่ได้หลายดอก ปรากฏว่าไปนะลูกเอ้ยอันหลวงปู่มาบิณฑบาตหลวงปู่สามองค์เฒ่าๆ
จ้ะ
แปดกิโล
แปดกิโลหลวงปู่ย่างลงมา
ย่างมาบิณฑบาต
ป๊
บิณฑบาต
ป๊าด
าด
แม่ไปเห็นแม่น้ำตาจะออกแบบว่า แม่ก็พ่อก็หมู่ไปลูกพวกลูกๆหลานๆไปนำกันลูกขาย
จ้ะ
อยู่ไสแม่
ของนำ
อยู่วัดวัด
อยู
อยู่ไส่
ภู
อยู่
เฒ่า
เพ็ญเนาะ
หนองแสงหนองแสง
หนองแสง
อำเภอหนองแสงอุดร
อำเภอหนองแสงบ่ทันฮอดหนองแสงดอก
อุดร อุดรแม่นบ่
อ๋อ อุดร
แม่นบ่น่าเชื่อว่าบ้านเฮาจะยังมีอัน
ย้อนย้อนย้อนขึ้นไปสามสิบปี
ความบ่เจริญความบ่เจริญไปบ่ถึงปานนั้นแม่ลูกละ
ป๊าด เทิงเขาบ่พ่อ
จ้ะ
ทั้งเขา
อยู่เทิงเขาป๊าด
ทางนี่ได้แม่สิเว้าให้ฟังขี่รถไปก็คือจั่งฝันว่าขี่เครื่องบินก็ไม่เกี่ยวแต่ว่าอันนี้เฮาขี่รถเฮาไปบัดนี้
ครับ
จ้ะ
จั่งซี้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 ไปจั่งซี้นะลูกหม้องนี้ก็เป็นขี้ตมหม้องนี้ก็เป็นขี้ทราย
อ๋อ
มองไปจั่งซี้อันปู่เพิ่นก็ได้ได้เงินผู้ใดมาซอยแหน่ก็บ่ค่อยมีมาซอยเพิ่นดอก
อืม ค่ะ
ครับ
จ้ะ
ผู้ใดเฮ็ดมาก็มาซอยมันก็เทไปได้คืบหนึ่งวาหนึ่งก็เอาจั่งซี้นะลูกพอให้รถได้แล่นจอดไปยามฝนจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับ
จ้ะ
แปดกิโลหรือเบิ่งเป็นระยะระยะไปก็สิมีแม่น
ถ้ำผึ้ง ถ้ำผึ้งน่ะบ่
ทำเพิ่ง
ถ้ำเพิงนี่อันนี้ต่างหากอันไปฮอดวัดแล้วจั่งมีหม้องไปเที่ยวถ้ำเพิงนะลูกอันนี้
ค่ะ จ้ะ
อืม
ทางเข้าวัดได้ที่แม่เว้าให้ฟังนี่แหม
จ้ะ
ครับผม
เทิงฝุ่นเทิงทรายเนาะเฒ่า
โว้ย
จักไงจักหยังเป็นหยังอันรถนี่ว่ามันกลุ่มไปเบิดรถแล่นำก้นกันไปเจ็ด
อันยังว่าสามสิบปีขึ้นหลัง
ครับ
แปดคันนี่ล่ะมื้อนั้นแม่ลูกลูกอยู่ตลาดนัดลูกไป
จ้ะ อืม
ไปเห็นแล้วอ้าปู่นั่นเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าอันไผอิหยังแต่เพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็มา
อืม อืม
ค่ะ
ต้อนรับ
ครับ
มีแต่ปู่เฒ่าๆเนาะ
แล้วแม่คือรู้จักแม่ ทีแรก
ก็ลูก
ลูกขายของ
ลูกขายของนำกันพ่อคันพ่อถูกเลขงวดนี้ไปเฮ็ดบุญบ้านผมนี่เด้อว่าซั่น
อ๋อลูกอ๋อ ครับผม
อืม
ครับ
เขาเจ้าปลูกผักขายน่ะลูกตาไส้กับไอ้ม่นน่ะ
ค่ะ
ก็พอดีอั่น
จ้ะ
ปลูก
พ่อพ่อถือเลขสี่ศูนย์มาว่าหันสามแสนก็เลยเชิญหมู่
พอถึงเลขที่ศูนย์หลาย
ครับผม
ก็เลยเอิ้นหมู่มากิน
มากินอยู่บ้าน
อ๋อ
จ้ะ
เอิ้นหมู่มาเบิ่งมาเที่ยวบ้านเฮาจั่งซี้นะลูกเขา
จ้ะ
ครับผม
เลยมาซมมาแซว
จ้ะ
เขาก็ดีใจบาดพ่อไปเฮ็ดบ้านผมนี่แล้วพ่อกันดารคักผมไปปลูกผักทั้งภูทั้งหยัง
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ผักเขาก็ขายถูกลูกเขาขายดีบาด
ครับ
จ้ะ
เผอิญก็ถูกเลขบาดนี้ถูกเลขนำ
ไปนำ
<chuckles>
กันเบิดซุคนเด้
กันแม่นบ่แม่
ป๊าด
ถือวัดมาเฮียน
ถูกเบิดมาเฮียนแม่นี่
ครับป๊
ป๊า
มากินเลี้ยงมื้อนั้น
าด
จ้ะ
ถูกเบิดซุคน
ครับ
ดีใจก็เลยได้เฮ็ดไปกันลูก
อืม
ค่ะ
เฮ็ดไปกัน
ครับผมเนาะ
จ้ะ
ก็บ่ได้เงินหลายดอกยอดผ้าป่าก็ได้หมื่นสองพันเก้าสิบเก้าบาท
จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราบ่ได้หาคนหลายนะลูก
ครับผมครับ
แม่นค่ะ
บ่ทันกล้าไปรบกวนอิหยังก็พ่ออุทิศก็เป็นเป็นเค้าให้เพิ่นเว้าว่าสิเป็นเค้าเป็นกกให้
ครับ ครับ
จ้ะ
นั่นล่ะ
อืม
นี่เนาะครับเนาะก็
นั่นล่ะจั่งว่าแม่ว่าป๊าดบัดนี้ไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วเด้อล่ะอิหยังก็คือจั่งสว่างไสวปู่ว่าเรามาเฮ็ดบุญนี่เฮ็ดหนทางขึ้นสวรรค์เด้อลูกปู่ว่านั่นนะ
ค่ะ
อืมครับ
เฮ็ดหนทางเราบ่มีตันมีอันจักเทื่อว่าซั้น
แม่นครับผม
บัดนี้แม่กลับมาวันจันทร์จากว่าขายของบ่ได้ปานใดขายดีย่างมาสามคนก็มาซื้อแต่เนื้อย่างย่างมาห้าคนก็มาซื้อแต่เนื้อย่าง
ค่ะ
อืม
อืม
ครับผม
แปลก
งึด
มหัศจรรย์งึดคือกันลูก
งึด
<chuckles>
ค่ะ
ซุมไปนำกันน่ะขายดีเบิด
ครับผม
บุญ
เออ
ซุคน
บุญเห็นทันตา
อืม
วัน
เนาะ
แม่น ๆ
อังคารวันพุธวันพฤหัส
แต่ว่าบ่
ๆ บุญ
นี่ล่ะตั้งแต่เฮ็ดบุญมาลูกขายดีซุมื้อเอ้าผิด
นำ ครับผม
บ่ทันได้ฮอดชาติหน้าได้เว้ากัน
ปกติ
แม่น
อยู่
จ้ะแม่น
บุญบ่ต้องได้ฮอดชาติหน้าแม่
ๆๆๆๆแม่น
ชาตินี้
ว่าจั่งซี้
แม่นครับ
ล่ะเนาะแม่
แต่ว่าคันพวกแม่แบบบ่สำบายใจจะไปโลดไปพากันไปโลดบ่มีผู้ไปก็
จ้ะ
อืมครับ
ไปกับพ่อสองคนจะไปตลอดจั่งซี้ลูกไปหม้องเพิ่นกันดารจั่งซี้นะไปเพิ่นกันดารเพิ่น
จ้ะ
ครับ
ต้องการความช่วยเหลือแต่ว่าหม้อง
ค่ะ
อืม
เจริญก็ไปหลายแล้วล่ะปู่เพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนเนาะเพิ่นก็อิหยังเพิ่นก็สร้างมีแต่หม้องงามงามเบิดลูก
แม่นครับผมแม่น ๆ ครับผมแม่นครับ แม่นครับ
จ้ะ
นี่ล่ะจั่งว่าแม่ว่าคันคันภาวนาไว้เด้อพ่อกับแม่บอกว่างวดนี้ขอให้ปังปังอีกเด้อปู่เอ้ยว่าซั้นดอกลูกไปเห็นแล้วคือจั่งอยากไปเฮ็ดอีกก็สิไปสองคนนี่ล่ะคิดว่านั่นอัน
อืม อืม
ค่ะ
จะเอาขันอุ้มไปโลดแม่ว่าจั่งซี้นะ
อืมครับ
จ้ะ
บ่อยากรบกวนผู้ใดเนาะแต่ว่าหมู่ก็บอกว่าบอกแหน่เด้อแม่บอกแหน่เด้อจะไปนำแม่เว้า
ครับ
ค่ะ
อั่นให้ฟังนั่น
อืม ครับผม
ก็บ่อยากรบกวนแต่ว่าก็ผู้มีจิตศรัทธาก็แล้วแต่เพิ่นบ่ลูกจะถือขันไปโลดคือว่าไปก็สิ
จ้ะ
ก็นี่เนาะครับเนาะ
ไปวัด
เพิ่นแม่ให้เลขมาครับผมประมาณนี้ครับ
อือนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะลูก
ไผสิมาก็
ค่ะฝันแล้ว
จ้ะ
ทำบุญกับแม่ได้นะครับ แม่ก็ทำบุญต่อครับผมที่วัดถ้ำผึ้งเนาะแม่เนาะ
วัดถ้ำ
วัด
เอ
ผึ้งจ้ะ
ถ้ำผึ้งครับผม
อสิไปวัดถ้ำผึ้งอำเภอ
อำเภอ บอกเพิ่นแหน่
อำเภออำเภอหนองแสง
หนองแซงหนองแซง
อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดร
ครับผมเนาะ เพราะว่าพระเพิ่นยังขาดหลายอย่างครับผม
จ้ะ
ทางก็บ่ดีเนาะครับเนาะ
ขาดไฟก็บ่มีเดะล่ะ
พู้นน่ะ
จ้ะ
ไฟก็ปั่นอั่นปั่นใช้อั่นพ่ออุทิศเอาหลอดไฟไปแม่ลูกบอกหลวง
จ้ะ
ครับผม
ปู่เสียบแหน่เด้อหลวงปู่หลวงปู่ว่า
อ่อน
ไฟก็บ่ทันมีเด้อแม่ป๋าว่าซั้น
ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ไหม
เอ่อเอ่อ
เพิ่นบ่ทันมีหยัง
เพิ่นบ่ทันมี
บ่บ่มีหยัง
เพิ่นบ่ทันมีหยังอีหลายยัง
หยังนี่ล่ะคิด
จ้ะ
ครับผม
กันดารอยู่
ว่าอยากได้อยากได้หลายหลายอย่างพ่อพ่อไปเห็นมาแล้วอยากได้หลายหลายอย่างไปช่วยเพิ่นไหมล่ะโอ้แต่แม่นเพิ่
จ้ะ เขาเอิ้นอิหยังรึ
อืมครับผม
นดีใจแรง
อั่น เอาพลังงานแสงอาทิตย์เฮ็ดหยัง
โซลาร์เซลล์
เขาเอิ้นโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์
โซลาร์เซลล์
แม่นนั่นล่ะ
เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์
ครับผม
จั่งว่าโอ้ยสิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ครับผมเนาะประมาณ
จ้ะเนาะ
นั่นล่ะเว้า
คันถูกก็ร่วม
นี้ครับผม
สู่กันฟังเนาะจ๊ะ
ทำบุญกันเนาะค่ะ
นะครับผมเนาะ
แม่นจ้ะ
ทำบุญนะครับผมเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นล่ะได้ล่ะจ้ะ
ห่างไกลความเจริญคัก
จ้ะ
นี่ครับ
<chuckles> เนาะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ